อ้าวสวัสดีครับมาพบกับผมนะหรั่งพระนครและนี่ฮะน้องมอสนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
น้องมอสมีฉายาอะไร
มอจัดมีโอครับผม
โอ้ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะมอสเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
อ่า โอ้โหจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่
อ่าถือว่าชื่อดังจริงนะหลายหลายคอนเทนต์แต่ก่อนอื่นเลยนะขอนิดนึงไอ้ที่สั่งที่ติดคุกมาหรือเปล่า
<laughs> ครับผม อ่า อ๋อไม่ไม่ไม่ <laughs> เนี่ยมีคนถามผมเยอะมากแบบว่าเอ้ยสักมาเนี่ยติดคุกหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ถ้าใครรู้จักผมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือผมผมสักมานานมากแล้วพี่ผมเป็นคนที่ชอบชื่นชอบเรื่องรอยสักมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยตั้งแต่วัยเรียนเลย
<laughs> เออ อืม อ๋อ เฮ้ยขอนิดนึง
ครับ ครับผม
จะมีสักกี่คนไปชอบรอยสักตั้งแต่เด็กวัยเรียนเนี่ย
อ่าคือถ้าถ้าย้อนย้อนกลับไปอะพี่สมัยก่อนเลยเนี่ยคือมันจะมีหมู่เราจะอยู่เป็นหมู่บ้านแล้วคนที่เขาสักเนี่ยคือคนที่แบบน่ากลัวอ่า
อืมอืม อืม อ๋อเออเออ
ประมาณนั้นแล้วเราเราเป็นคนที่ชอบแบบรอยสักแล้วเราแบบมีความฝันว่าเราอยากจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนั้น
<laughs> ก็เลยไปสัก
<laughs> ก็เลยเราเราก็เลยทำตัวเกเรไปสักนู่นนี่นั่นแล้วแบบโอ้โหดูนู่นนี่นั่นอยากสักสักนู่นสักนี่อะไรเงี้ยแล้วไปประจวบเหมาะช่วงที่พี่แอลอะไรเงี้ยเราก็ไปสักในยุคนั้นพี่แอลโอรสเนี่ยพี่
เออ เออ อ่า อ่า แอลไหนเนี่ย แอลโอรสเนี่ยนะเป็นแบบอย่างในการสัก
กับ ใช่พี่พี่แอลพี่เนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ในในยุคนั้นพอดีผมก็ไปสักตามพวกเขาเลย
อ่าอ่า โอ้ยเจ้าแอลเอ้ยเอ็งดูอยู่ปะเนี่ยโอ้โธ
<laughs> ใช่ผมก็เลยไปสักตามเขา
เออ อ่า
นั่นเป็นที่มาของเรื่องแบบรอยสัก
ที่ อ่า
อ่าแล้วผมพยายามให้มันเต็มตัวเพราะเราจะได้ดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้น
ในยุคนั้นนะ
ใช่ใช่ในในยุคนั้น
ประมาณอายุเท่าไหร่ประมาณพอพอจำได้ไหม
สิบสี่พี่
สิบสี่
สิบสี่สิบสามย่างสิบสี่ผมสักละ
แล้วไม่เรียนแล้วเหรอ
คือตอนนั้นอ่ะผมเรียนแต่เหมือนผมมีปัญหาเรื่องทางบ้านกับพ่อแม่นิดนึงเพราะว่าช่วงตอนนั้นผมทำตัวเกเร
อืม อ่า อ่า อ่า
แล้วเหมือนแม่ผมอ่ะเขาพูดว่าถ้าถ้าผมเป็นอย่างนี้อยู่จะเอาผมไปโรงเรียนประจำ
อืม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะความรู้สึกผมตอนนั้นก็คือแบบเออถ้าเอาผมไปโรงเรียนประจำก็คือเหมือนเอาผมไปกักขังไว้ในที่ใดที่หนึ่งแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบมากๆให้ใครมาบีบบังคับไม่ให้
อืมอืม อืม
ไม่ให้ใครมาแบบแบบเราต้องเป็นอย่างนั้นนะเราต้องเป็นอย่างนี้ผมไม่ชอบใช่ผมก็เลยแบบเกเรโดยการที่ไปสักซ้ำอีก
อืม เออ
สักซ้ำทำตัวแบบเหลวไหลไปอีกเขาก็เลยแบบเออช่างมันเถอะมันอยากเป็นอะไรก็ปล่อยมันไป
<chuckles> เออ เออ
อ่า
เออเออนี่ก็อันนี้อันนี้ดีนะผมว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่ดูเด็กวัยรุ่นนะสิบสี่สิบห้าเขาไม่ชอบให้ใครมาแบบ
ครับครับ บีบ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ใช่เด็กกับพี่ยิ่งเขาห้ามมันยิ่งทำ
เออเออ เออ
ผมอ่ะยิ่งแม่ห้ามยิ่งทำ
เออ
ยิ่งแม่บอกอย่าทำนะเนี่ยทำเลย
ทำเลย
ได้ประมาณนั้นเลยพี่เกเรพี่เกเรอ่า
เออเออ พอจำได้ไหมสักอันแรกเนี่ยรูปอะไร
สักอันแรกเป็นนกฮูกพี่จำได้เลยนกฮูกในในอกนกฮูกใช่ครับ
นกฮูก อ่ะ แล้วทำไมถึงไปสักนกฮูก
อ๋อไปดู YouTube แล้วเห็นคนนึงแบบเขาสักแล้วมันเท่มากผมก็เลยไปไปสักนกฮูก
อ๋อ สักตามเขาไม่ได้มีอะไรมากมาย
ใช่ไม่ได้มีอะไรพี่ไม่ได้มี
อ่ะ
story เรื่องราวชีวิตอะไรเลยของผม
ไม่มีอะไร อ่ะแล้วมีรอยสักที่มีความหมายไหม
รอยสักที่มีของอุ้ยน่าจะหายากมากเลยตัวผม
อ่ะคือไม่มีความหมายแบบแบบเฮ้ยอันนี้อินเว้ยแบบเฮ้ยแม่งคนนี้รักสักชื่อเหมือนในคุกอะไม่มีไม่มีนะ
<laughs> ใช่ อ่าอ่าไม่มีไม่มีไม่ไม่มีไม่มีแนวนั้นเลยพี่ใช่แค่แค่สักสวยๆแค่สักแบบว่าเออเราอยากมีรอยสักอะไรเงี้ยเราอยากดูเท่เพราะแบบว่า
ก็คือแค่สักสวยๆงาม อ่า
อ่าในยุคนั้นนะพี่ใครมีรอยสักเดินไปไหนใครเขาก็กลัวอะไรเงี้ย
เออเออเออในความเป็นวัยรุ่นนะความเป็นเด็กนะครับอ่า
<laughs> ความเป็นความเป็นเด็กใช่ใช่
อ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
ครับผม
ทุกคนถามจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ยูทูบเบอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย
และขายของออนไลน์
ใช่ครับ
และยูทูบเบอร์เนี่ยสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงไหม
โอ้โหเลี้ยงดูได้ครับพี่
เลี้ยงดูได้นะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนนะฮะถามจริงๆก่อนจะมาทำ
ครับผม
YouTube เนี่ยประมาณเอ้ยทำ YouTube มาประมาณกี่ปีละ
ตอนนี้ถ้าถ้านับจริงๆผมทำเกี่ยวกับเรื่อง Facebook มาถ้ารวมตอนนี้เก้าปีแล้ว
โอ้โห
ก่อนที่จะทำ YouTube พี่ผมทำมาตั้งแต่ตอนที่ผมอ่าสิบห้าสิบห้านี่คือเหมือนแบบมันเริ่มเขาเริ่มมีชื่อเสียงตอนนั้นยุคยูไลท์ไม่รู้พี่ทันหรือเปล่า
ไม่ทันไม่ทัน
มายุคยู
เอออยู่ไรเออเคยเห็นอยู่ในในในเพจในเพจ
อ่า ยุคยูไลท์ผมเนี่ยชอบถ่ายคลิปกับเพื่อน
อืม
ถ่ายคลิป lip sync กัน
เออ
แล้วมันอยู่มาวันหนึ่งผมก็เฮ้ยมึงเอาคลิปไปลงขอขอโทษนะพี่ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะพี่อ่าแบบเฮ้ยมึงเอาคลิปไปลงยูไลท์ไหมเพื่อนก็บอกเออเอาดิเลยลงลงไปเลยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ตอนนั้นเราก็ไม่มีงานมีการเราก็ไม่ได้เรียนละก็เลยคลิปไปลงยูไลท์
อ่าได้ได้ได้คุยได้คุยได้ฮะ อืม อืม
<coughs> พี่พี่หลังใช่ไหมเหมือนเหมือนพระเจ้าประทานอะไรอะไรสักอย่างแค่ชั่วโมงเดียวผมเอาคลิปลงยูไลท์เสร็จปุ๊บผมหลับผมหลับไปเลยตื่นมาอีกทีโทรศัพท์ค้างพี่ตึ้ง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 ข้อความเด้งมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยผมก็กูไปทำอะไรให้ใครมาวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ อืม เออเออ
กูทำอะไรใครมาวะเนี่ยเปิดคลิปดูเอ้าคลิปคนดูเยอะมากๆแล้วแบบคนเริ่มมากดติดตามคนเริ่มมาทำแบบสนใจทักหาเยอะมากแล้วเราก็ทำคลิปแนวนั้นมาตลอดแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่คิดว่ามันจะได้เงินก็มีคนมาจ้างเราอ่าถ่ายรูปรีวิวสินค้าวิดีโอสินค้าแล้วโอ้โหมันได้เงินขนาดนี้เหรอแรกๆเราก็เรียกไปพันบาท
อ๋อ อืม อ่า อืม
สองพันหยอดหยอดไป
เออเลยรู้แล้วแรกๆแล้วเออ
เราเราก็ไม่รู้หลังๆเราก็เรียกไปเป็นหมื่นเขาก็เอาเอ้า
เออ
โอ้โหทำไมมันได้เงินง่ายขนาดนี้ท้งที่เราเนี่ยไม่มีต้องพูดง่ายๆว่าเราถ้าเราไม่ได้ตรงนี้ช่วยนะพี่ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นนะผมจะไปทำอะไรแล้วเพราะว่างานการผมก็ทำอะไรไม่เป็นแล้วผมตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่าชีวิตเนี้ยผมอ่ะจะไม่เป็นลูกน้องใคร
เออั เออ อืม เออ
ผมตั้งปณิธานตัวเองมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วพี่แบบพ่อแม่อยากจะให้ไปเป็นอ่าขอโทษครับไปเป็นแบบนั้นไปเป็นแบบนี้แล้วผมไม่อยากไปเป็น
อืม อืม อืม
คือผมอยากเป็นตัวผมเองผมมั่นใจมากๆว่าชีวิตผมเนี่ยผมไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครผมจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบสำเร็จด้วยตัวเอง
อืม เออเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน
อ่าอะไรเงี้ยครับ เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
ทำ YouTube มาทั้งหมดเก้าปีแล้วแต่ได้
ครับ อ่ายูยูทูบยูทูบห้าปีพี่เพจ
อายุปีเพจสี่ปี
อ่าพวก Facebook เนี่ยประมาณอ่าถ้ารวมเนี่ยคือเก้าปี
อืม
รวมมาเลยอ่ะเก้าปีเลยใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือทำเพจมาก่อนสี่ปีแล้วพอมาต่อยอดที่
ครับ
YouTube ได้อีกห้าปีโอ้โหเก้าปีไม่ธรรมดาผมทำได้ปีเดียวเองนะอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ <chuckles> ครับ
แต่เมื่อกี้เราคุยกันก่อนว่าก่อนที่จะมาทำ YouTube และเพจเนี่ย
ครับ
คือเป็นดีเจมาก่อน
ใช่ครับเป็นดีเจมาก่อนพี่ก่อนหน้านี้คือทำดีเจดีเจเนี่ยที่ทำเนี่ยก็เพราะแฟนตอนนั้นเหมือนเราทำอ่าเขาเรียกว่า
อืม
Facebook มาเริ่มมีคนติดตามมากๆแล้วสักพักอยู่ๆมันดิ่ง มันดิ่งด้วยความที่เราเหลิงเหลิงระเริงกับตัวเอง
เฮ้ยอันนี้ดีอะ
ใช่พี่เราเหลิงแล้วมันคนเราอะพี่อันเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมจำที่สุดในชีวิตเลยวันหนึ่งที่เราแบบขึ้นสูงมากๆผมอาจจะไม่ได้สูงเท่าแบบดาราหรืออะไรมากมากมายแต่ยุคนั้นนะพี่เป็นที่เด็กอายุสิบห้าสิบหกพี่มันหาเงินได้เป็นแสนแล้วอะ
อืมอืม ครับ เออ
มันหาเงินได้เป็นล้านแล้วอะพี่แล้วคือมันอยู่ในจุดที่มันมันเหลิงระเริงกับตัวเองเที่ยวไม่ทำอะไรนอนตื่นมานอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันค่อยๆหายไปพี่
เออ อืม อืม
พอมันค่อยๆหายไปเสร็จปุ๊บเราก็แบบเอาละทำอะไรดีวะอะไรเงี้ย เหมือนแบบโอ้โหทำอะไรต่อดีแล้วเผอิญไปเจอแฟนคนนี้เขาเป็นดีเจ
ครับ ครับ
เขาก็แบบเหมือนอยากให้เราแบบไปทำงานคู่กับเขานู่นนั่นแต่ก่อนหน้านั้นพี่เชื่อไหมผมเนี่ยด่าเขาเลยนะไม่ไปขี้เกียจทำไมไปทำไมทำแค่นี้มันก็ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles> เออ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 
ใช่ เขาก็แบบรั้งเราเอออยากให้ไปอยากให้ไปเราก็เลยจำใจตอนนั้นมันไม่มีทางเลือกแล้วพี่โอเคไปก็ไป
ครับ อ่ะ
ไปก็ไปแต่
แต่ขอขอก่อนเรื่องยีเตนิดเดียวนะอันนี้เป็นบทเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ฝากถึงคนหน่อยฮะที่แบบว่าจุดจุดที่เหลิงและดาวลงมาเนี่ยมันมันเป็นยังไง
ครับ จุดที่เหลิงแล้วดาวลงมาเราแทบจะดิ่งเลยว่าก็ได้ก็ว่าได้พี่เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้มองในจุดนี้บางคนเขาเขามองว่าเออเราขึ้นสูงแล้วเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเราก็ได้พรุ่งนี้ตื่นมาเราก็ได้แต่ตรงนั้นอ่ะผมเคยอยู่ในจุดที่แบบเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวมันก็มา
อืม อืม อ่า เออเออ
ใช่แต่เราไม่คิดไงพี่ว่าถ้าวันหนึ่งมันหายไปเราจะทำยังไง
เออ
พี่เชื่อไหมก่อนที่ผมจะเป็นดีเจผมไปเก็บเสื้อผ้าเก่าขายกับแฟนนะ เนี่ยผมแบบมันดิ่งจนถึงที่แบบว่าเราแบบจากงานนะพี่เงินอันรูปภาพเนี่ยผมถ่ายหนึ่งรูปเนี่ยผมได้เป็นหมื่นเลยแค่รูปเดียวเนี่ยถือสินค้าเนี่ยผมได้เป็นหมื่นเลย
เออ เออ ครับ เออ
และหลังๆเริ่มไม่มีคนจ้าง เริ่มไม่มีงานเข้ามาคนเริ่มกดไลค์คนเริ่มหาย
เออ เออ อืม
ใช่ครับแล้วก็จำใจแล้วก็แฟนเขาเนี่ยเผอิญปากพร่อยไปพูดกับแฟนเธอถ้าเธอจะเป็นแฟนเรานะเธอต้องเลิกขอตังค์พ่อแม่นะ <laughs> ปากพร่อยแล้วชีวิตเขาดีมากเลยนะพี่แล้วปากพร่อยไปพาลูกเขาลำบากอีก
<laughs>
ใช่ก็ไม่มีทางเลือก
เออ เออเออ
แล้วเราชอบแฟชั่นเราชอบพวกแฟชั่นอยู่แล้วก็เลยไปอ่าหาร้านเสื้อผ้าเก่าๆขายกับแฟนไปเก็บคุ้ยนู่นคุ้ยนี่มา
เออ อืม เฮ้ยถึงขั้นคุยแบบเหมือนขายยี่สิบบาทสามสิบบาทที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ใช่พี่ใช่ครับแล้วก็ไปคุยกันมาขายไลฟ์สดกับแฟนขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
โอ้โห อืม
ของติดบ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแฟนผมเนี่ยผมก็โชคดีอีกผมเจอแฟนที่ขยัน แฟนผมขยันมากพี่ไม่ยอมอยู่เฉยๆ
อืม อืม
เขาแบบเป็นคนที่แบบไม่อยากนอนอยู่เฉยๆ
เออ
แบบถ้าได้แค่เนี้ยเขาจะเอามากกว่านั้น
เออ
ถึงขั้นไปขอซื้อครีมจากโรงงานสมัยเด็กๆเนาะอันนี้อันนี้ห้ามทำตามนะครับ
ครับ อ่า <chuckles> เป็นเป็นบทเรียนชีวิต
<laughs> เป็นเป็นบทเรียนชีวิตไปเอาไปซื้อมาถังนึงไปเอาสลิงมาดูดแล้วก็มาขายในยุคนั้นทำกันแบบนั้นหาวิธีการทำทำแล้ว
เออ อืม เออ เออ
พอบ้านผมล้ม
อืม
บ้านผมในช่วงนั้นอยู่ๆแฟนผมเข้ามาปุ๊บบ้านผมล้มเลยก่อนหน้านั้นต้องใช้คำว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสบาย
อืม อืม
สบายพ่อแม่ให้นู่นนี่นั่นเราเราถึงเลยเกเรไงพี่แล้วพอในจุดที่
ครับ ครับ
ครอบครัวล้ม ชื่อเสียงดิ่งลงมาโอ้โหเรารู้เลยว่าแม้กระทั่งครอบครัวญาติพี่น้องเราเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเขาไม่ได้หวังดีเหมือนที่เราคิดอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็เจอปัญหามาตั้งนานอะไรเงี้ยพี่
ครับ
กว่าจะฟื้นได้ก็โอ้โหแทบตาย
อ่ะพอจากขายผ้าเสร็จปุ๊บก็กระโดดไปเป็นดีเจ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นดีเจอยู่หลายปีไหม
ดีเจก็คือเป็นมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังเป็นครับมันเป็นอาชีพที่เรารักไปแล้วพี่เราเราเราทิ้งไม่ได้แต่แค่ช่วงนี้ผมแบบแฟนท้องด้วยอะไรด้วยแล้วก็แบบไม่ไม่ค่อยได้
อ่า รับไปแล้ว อ่า และขณะที่เป็นดีเจอยู่เนี่ยก็กลับมา YouTube ได้ไงกลับมาอีกทีถูกไหมเพราะดาวลงไปแล้ว
อ่าใช่เนี่ย
เออจุดกลับมาอยากจะรู้จุดกลับมา
อันนี้คือจุดที่ก็ถ้าพูดอีกก็เหมือนพระเจ้าประทานให้อีก
เออ
พี่เชื่อไหมคือเราเป็นดีเจมาหลังจากที่เราทำอ่ะต้องต้องใช้คำว่าหลังจากที่เราขายเสื้อผ้ามาเราเหมือนแบบเราไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยมีเงินละ
อืม
แล้วเราก็เริ่มไปกระโดดเป็นดีเจเป็นกระโดดเป็นดีเจงานแรกเนี่ยเราได้ประมาณเจ็ดพันอุ้ย
อื้อหือ
ชั่วโมงเดียวเจ็ดพัน
ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดพันบาท
ชั่วโมงเดียวเจ็ดพันแล้วตอนนั้นอ่ะที่ทำดีเจอายุแค่สิบห้าสิบหกนะพี่
โอ้โห
เป็น เอ็ม ซี เนี่ย
เออ
แบบเอ๊ะในผับเนี่ยแต่ไม่มีใครรู้ไง
เออ
แล้วผมสักเยอะด้วยคนเขาแบบไอ้นี่ยี่สิบยี่สิบห้าแน่นอนอ่านะคือแบบเราก็ไปหลอกเขาแบบเอ้ยพี่ผมผมผ่านแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
เออก็ไปเป็น เอ็ม ซี ฝึกฝนมาก็เจ็ดแปดพันเริ่มมาแบบหมื่นนึงค่าตัว
เออเออ
แล้วเราก็ย้ายกัดฟันย้ายมาอยู่กรุงเทพกับแฟนอยู่ห้องเช่าเล็กๆห้องเช่าที่มีหนูวิ่งผ่านไปมา
มอสกาแฟนี่นะมาเช่าห้องเช่าเล็กๆที่มีหนูวิ่งผ่าน
ใช่ใช่พี่แต่ก่อนที่จะมาเช่าห้องเช่าเนี่ยก่อนที่ที่ทำเออผมเล่าข้ามที่ทำดีเจเนี่ยผมเคยเช่าห้องเช่าที่มีแต่กระจกไม่มีผ้าปูเตียงใช่พี่แล้วผ้าม่านก็ไม่มีแล้วแดดมันส่องเข้ามาผมต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์กับแฟนอะมาแปะหน้าต่างอะพี่เพื่อให้ไม่ให้แดดมันเข้ามา
อืม เออ เออ อืม เออเออ เออ
แล้วก็รับงานกันแต่ไอ้เจ็ดแปดพันเนี่ยถามว่าเยอะไหมเยอะแต่อย่าลืมว่าผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดผมเป็นเด็กต่างจังหวัดผมอยู่เชียงราย
อืม ครับ
ผมมาทำงานทีอย่างเงี้ยผมก็ต้องนั่งเครื่องมา
เออ
แล้วก็กลับทีติดตัวจริงๆอ่ะเหลือแค่ประมาณสองสามพัน
เออเพราะมันก็โบเสียค่าเดินทางไปหมด
ใช่ เนี่ยจุดเนี้ยผมก็เลยแบบเออนั่นเราย้ายมาอยู่กรุงเทพแม่งเลย
อืม
ย้ายมาอยู่กรุงเทพกับแฟนพามาอยู่กับแฟนได้ประมาณสักประมาณสองสามปีโควิดมา
อืม
โควิดมาจากที่เราแบบโหได้งานพี่ทุกวันงานเราเยอะมากแล้วอยู่ๆโควิดมาเอาละดาวอีกละเอองานการเอาแล้วดีเจผับปิดนู่นนี่นั่นอุปสรรคมาอีกละแต่เผอิญแฟนบอกว่ากลับบ้านอย่างเงี้ยกลับบ้านเพราะกลับบ้านมันอะไรดีที่สุดเรายังมีครอบครัวนู่นนี่นั่น
อืม เออ อุปสรรคมาอีกแล้ว อืม อืม
พอกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บแฟนผมเขานอนดู YouTube แล้วผมก็ช่วงนั้นมันเป็นอยู่ๆช่วงนั้นผมชอบอ่านหนังสือ
ครับ
อ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกธุรธุรกิจพวกแบบชีวิตตัวเองนู่นนี่นะผมผมชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละอ่าแฟนเขาก็ตัวเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะผมบอกอ๋ออยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ก็ถ่ายคลิปสิ
อ่า เออ อืม
เออนั้นตัวช่วยตัดต่อนู่นนี่นั่นให้หน่อยก็เราก็ไม่รู้เรื่องตัดต่ออีกเราก็ไปขลุกกับเรื่องตัดต่อ
เออ อืม
เหมือนแฟนอยากทำอะไรเราแค่ไปสานฝันต่อให้เขาแค่นั้นจุดประสงค์เราแค่นั้นเลย
อืม อืม
แล้วอยู่ๆก็ทำไปประมาณสามคลิปพี่เชื่อไหมแค่สามคลิปบูมอีกละออกข่าว
อ่า มาอีกแล้ว
มาอีกละเอ้าแล้วเราก็เลยพูดกับแฟนว่าโอเคครั้งเนี้ยคือครั้งสุดท้ายละเราจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ
โอ้โห
ใช่เราพูดกับแฟนอย่างนี้เลยต่อให้มันจะแบบเราจะเรารักมากกับการทำคลิปแต่ครั้งเนี้ยต่อให้เราแบบลงมาเราก็ขอลงมาแบบอยู่บนฟูกก็เลยกัดฟันกับแฟนอ่ะไปไปทำอะไรขายเลยพูดกับแฟนเลยพอมันดังแค่คลิปเดียวไปหาอะไรทำขาย
อืม อืม อืม
เออแฟนเขาก็ไปหานู่นหานี่ขายสร้างแบรนด์ตัวเองใช่เราเผื่อเหมือนเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าถ้าเราแบบลงมาในจุดนี้เราไม่มีเงินแล้วเราจะมีอะไรดันขึ้นมันไปอีกอะไรเงี้ยพี่ใช่แล้วก็ทำคลิปก็ทำมาเรื่อยๆทำคลิปได้ประมาณ
อืม เออ เออ
สามสี่ คลิปก็ต้องมีทีมงานละ
อืม
พูดกับแฟนเลยว่าต้องมีทีมงานละแต่ตอนนี้ไม่มีเงินเข้านะพี่ต้องต้องมีทีมงานแฟนบอกอุ้ยมันยังไม่รู้ไปรอดหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมี
ครับ เออ
แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าผมอะถ้าถ้าคนอย่างผมสบายเกินนะพี่ผมจะไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าผมมีทีมงานอะผมต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาเข้ามาร่วมที่จะทำงานกับเราอะเราต้องดูแลเขาไปด้วย
อืม อืม อ่า
อ่า ถ้าวันหนึ่งเราเราเป็นเจ้านายที่ไม่สามารถดูแลพนักงานได้เราเป็นเจ้านายที่พนักงานมันอยู่กับเราแล้วพนักงานเขายังแบบโอ้ระหองระแหงอย่างเงี้ยพี่
อืม
เราจะรู้สึกแบบไม่เราไม่ใช่เจ้านายจริงๆนะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราต้องดูแลเขาด้วย
อ่า อืม
เราก็เอาคนเข้ามาสอนคนนู่นนี่นั่นเริ่มขยายทีมขึ้นมาเรื่อยๆพี่ใช่
เออ ก็คือเริ่มต้นค่อยๆสร้างกลับเข้ามานะสิ่งที่น่าสำคัญที่สุดเลยคือล้มแล้วลุก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับล้ม
เนี่ยที่นั่งฟังเนี่ยคือล้มแล้วลุก
ล้มแล้วต้องลุกพี่
แล้วกว่ามอสจะมีวันนี้ก็คือลำบากมาก่อนนอนลำบากนอนห้องเช่ามาก่อน
ครับผม ใช่ครับพี่
สุดท้ายเนี่ยอยากให้ฝากสำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือใครๆที่กำลังอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ละนะ
ครับผม
ควรจะให้กำลังใจเขายังไง
ก็
ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจคลิปนี้
คือบางคนอ่ะเขาชอบชอบตัดสินตัวเองว่าแบบเอ้ยผมไม่ได้แบบแบบพี่นี่แบบบางคนนะพี่คำว่าศูนย์สำหรับคนอื่นอ่ะมันไม่เท่ากันพี่เคยได้ยินคำว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ไหม
อืม อืม
ศูนย์ของคนอื่นมันไม่เท่ากันจริงๆแต่การเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยคือมันมาจากใจเราก่อนพี่เราต้องมีใจที่แน่วแน่ก่อนว่าเราแบบจะเป็นอย่างนั้นให้ได้เราจะทำอย่างนั้นให้ได้มันไม่เกี่ยวกับเงินมันไม่เกี่ยวกับทองอะไรสักอย่างมันอาจจะแบบบางคนแบบทำแบบนั้นมันต้องใช้เงินทำแบบนี้มันต้องใช้เงินแต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วพี่
อืม เออ
มามันมี TikTok มันมี Facebook มันมี YouTube มันมีช่องทางที่เราสามารถแบบหาเงินกับมันได้ เราลองหาอะไรที่มันแบบเราไม่จำเป็นต้องแบบใช้เงิน
อืม อืม
เออเราต้องใช้แค่ใจก่อน
เออ
มีใจที่แบบแน่วแน่ก่อนว่าเราจะทำแล้วแล้วเราต้องทำมันทุกวันทำให้มันแบบเป็นจริงเป็นจังตื่นมากูต้องทำตื่นมาต้องทำตื่นมาต้องทำอะไรประมาณนั้นพี่ห้ามห้ามไปละทิ้งมันแล้วเราจะประสบความสำเร็จเอง
ชอบชอบ เอา
ใช่มันจะมีช่องช่องว่างเล็กๆน้อยๆอะพี่โอกาสอะบางคนเขามีโอกาสแต่เขามองไม่เห็นเขาชอบปล่อยโอกาสผ่านแต่ผมถ้าเปรียบเทียบกับผมผมเป็นคนที่อะไรมาผมคว้าหมด
โอ้ เออ
อะไรที่แบบผมไม่เก่งผมทำหมดผมเคยอ่านี่ แบกกระสอบอะไรนะกระสอบทราย
อืม
กระสอบทรายแล้วก็ไปขายของไปนั่งขายของที่วัดกับแฟน
เออ
ทำมาหมดแล้วพี่แต่คือเราแค่อยากจะรู้ว่าไอไอสิ่งที่เราไม่เก่งเนี่ยถ้าเราลองไปทำดูถ้ามันชอบถ้ามันใช่เราก็ทำต่อแต่ถ้ามันไม่ใช่อะพี่คนเราก็แค่หยุดมันแล้วไปหาสิ่งอื่นทำแค่นั้นเองพี่ชีวิตมันไม่มีอะไร
อืม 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 เอาล่ะ
ใช่ฮะประมาณนั้นเลย
นี่ก็คือบทเรียนชีวิตของมอสผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้างอะนะไปสร้างอาชีพสร้างตัวตนนะอย่าท้อต้องมีใจก่อนเงิน
ครับผม ใช่ต้องมีใจก่อนเงินใช่ครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆวันนี้พี่หรั่งพระนครขอบคุณน้องมอสมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมครับ
โอ้แล้วมาฟังคนต่อไปเดี๋ยวผมจะไปหาใครดีเนาะเดี๋ยวติดตามครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ